คลิปนี้เป็นคลิปรวม moment พิสดาร Arena Breakout จะเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกัน Moment พิสดาร Arena Breakout วันนี้ขอเสนอตอนติดบั๊กในคลิปนี้นะครับเปลี่ยนบรรยากาศบ้างมาลงฟาร์มล็อกดาวน์กัน ฟาร์มของความไปประมาณนะครับผมเห็นตรงช่องตรงนี้ก็เลยกระโดดขึ้นไป อยากจะลองลงไปดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง
อ้าว
อะไร
ติดบั๊ก
และความซวยก็บังเกิด
เอาไปมาพยายาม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 มาโดดมา
เออ
มันขึ้นไม่ได้ครับ
พยายามพยายามไว้ก็ต้องทำได้
คอนเทนต์อีกแล้ว
เอาฮาก็มันต้องฮา
เออ
หลังจากที่พยายามอยู่นานนะครับ
อ๋อพยายามกระโดดมามันจะร้องไห้
มันเหมือนจะมีความหวังแต่ก็ขึ้นไม่ได้อยู่ดี ก็เลยบอกให้เพื่อนไปก่อนเลย ระหว่างนี้ผมก็พยายามกระโดดออก ลองแทบทุกอย่าง drop ของแล้วก็กระโดดตัวเปล่าก็ไม่ขึ้น
จากตัวสโตปีเก้าศูนย์เที่ยว
จนเกือบหมดเวลา
ลอง
สุดท้ายก็ตายอยู่ใน map ตายโง่ๆครับ ในตานี้ ถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้รบกวนช่วยกดไลค์ด้วยนะครับ ผมจะได้ทำออกมาเรื่อยๆ จะได้รู้ว่าทุกคนชอบนะครับ ขอบคุณมากครับ เลยถัดมา moment พิสดาร Arena Breakout ตอนบอทเด้งดึง ในวันนี้ผมก็ลง Armory เหมือนทุกๆวัน เกิดในชั้นหนึ่งเคลียร์บอท loot ของ จนกระทั่ง พวกคุณดูทันไหม จู่ๆบอทก็เด้งดึงเฉยเลย อะไรเนี่ย เอาเอาเครื่องกระตุกด้วย หลังจากนั้นก็เคลียร์บอทไปนะครับ raid นี้ไม่ได้ทำอะไรเลย เหมือนมาเก็บของแล้วก็ออก อิ่มๆครับ บอทสามแต่เงินนี่เจ็ดแสนเลย ร่ำรวยมาก ไป raid ถัดไปเลย raid นี้ผมเจอเซฟบัคครับ
อย่างน้อยมันก็มีเซฟให้อันหนึ่งอ่ะ ดีกว่าไปเปิดไอ้ห้อง ลองเสื้อ เอ้า
อันนี้ตอนที่ผมอัดคลิปผมไม่รู้นะครับว่าเซฟบัคคือมันต้องรอสักแป๊บหนึ่ง
เอ้า
ไปไป
ของมันจะขึ้นมาเอง ในคลิปก็อาจจะดูแบบงงๆหน่อย
นี่ไงเต็มเลยดูในห้องมีอะไร
อันนี้ผมรู้หลังจากที่ผมอัดคลิปไปสักพักหนึ่งแล้ว
ไม่มีเลยเนี่ย ใต้โต๊ะไม่มี
ดีขายกุญแจไปแล้วกุญแจเป็นล้านเลย
โอ้
เลยถัดมา moment พิสดาร Arena Breakout ตอนจู่ๆก็ลอยได้ เปิดมาก็เจอศัตรูที่ห้องชั้นสอง
อ๋อมีดักในห้อง control
ว่าแล้วมันอยู่ในห้อง
จ้าทำไมมันตัวมันลอยอ่ะ เอามันตายมันตายจ้ามันตาย มันตายเลยไม่มีเพื่อนด้วย
สุดท้ายตานี้ก็รอดครับเพื่อนมาช่วย
รู้ตัวนั้นก็ได้ เหมือนได้เกิด
แล้วก็วิ่งไปออกตรงทางออกชั้นหนึ่ง
ติดคีย์บอร์ดไปหน่อย
ขอบคุณที่รับชมครับ